อืม
สวัสดีครับ วันนี้ช่องลุงจงป้าเสริมมาแปลกๆนะครับ ช่องลุงจงป้าเสริมพากิน วันนี้พากินนะครับ อาหารก็แปลกนะครับ ที่ว่าแปลกก็คืออาหารลุงจงครับนี่ครับ ตัวหนอนครับ หนอนดักแด้ ตัวหนอนดักแด้ หากินยากนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้คนที่ทำหม่อนไหมจะไม่ค่อยมีแล้ว ส่วนมากก็จะเป็นบริษัทห้างร้านซะส่วนใหญ่ น้ำพริกครับ นี่น้ำพริกสูตรของป้าเสริมนะครับ น้ำพริกด้านด้านเลยครับ ไม่มี ไม่ได้เผาไม่ได้ปิ้ง ไม่ได้คั่ว พริกสด สดจากตลาดนัดนะครับ ผักแก้มวันนี้ของลุงจงก็มี มีใบบัวบกนะครับ ใบบัวบก แล้วก็มีต้นหอมด้วยครับ ต้นหอม มีใบบัวบก แล้วก็มีแตงกวา แตงกวาก็ผ่าซีกไว้แล้วครับ ผ่าสามสี่ลูก ห้าลูก แล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งกล่อง โอ้ วันนี้เต็ม วันนี้เต็มกล่องเลยครับ ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวดำ ร้อนๆเลยนะครับ ก็ลุงจงพาทานเลยนะครับ วันนี้ อาหารแปลก ที่ว่าแปลก มัน มันไม่ใช่ว่าไอเนี้ยแปลกนะครับ ที่ลุง ที่ลุงจงกินเป็นกับข้าวนี่ มัน มันแปลก เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาก็จะซื้อไปกินเล่นนะครับ ตัวดักแด้แล้วก็จิ้มน้ำพริก อืม อืม
บ่เอาไม้ติดคอ
เผ็ดมากครับพริก
อืมไม่อะไม่เห็นติดคอเลยเขากินเขาต้องเอาไม้ติดคอปลอม ไม้ตัวเอง ไม้ซื้อมาใหม่ เอาลองไปเทสดูสิ
ไม่ก็ยังไม่ได้ลองเทสนะครับ เดี๋ยวไว้หลังก่อน น้ำพริกสดอย่างนี้มัน มันได้รสชาตินะครับ มันได้รสชาติความหอมของ ของความสดของพริกนะครับ ตัวหนอนดักแด้ก็จะมี จิ้งหรีดด้วย มีจิ้งหรีดด้วย อันนี้ก็จะได้ความหอมของ ของพริกไทยนะครับ มันจะหอมพริกไทย เพราะว่า เขาจะใส่พริกไทยแล้วก็
ใบเตย
มีใบเตย แล้วก็ซอสภูเขาเนาะ แล้วก็ใส่เขาใส่เกลือหรือเปล่าไม่รู้มันออกรสชาติเค็มๆหน่อย คงจะมีเกลือด้วยครับ มันก็เค็มๆมันๆหอมๆแล้วก็มา ใส่กับความจี๊ดจ๊าดของ น้ำพริกพริกสดเนี่ยครับ แล้วก็มาบวกกับ ความกรอบความ สดของผัก ลงตัวเหมือนกันนะครับ เข้าท่าเหมือนกัน น้ำพริกนี่ก็เวลาตำน้ำพริกก็ใส่ต้นหอมลงไปด้วยนะครับ มันจะได้ มันจะได้หอมหอม หอมหอม หอมต้นหอม นิดนึง แล้วก็หอมพริกนิดนึง ดักแด้นี่ก็ ตัวหนอนดักแด้นี่ก็ สมัยก่อนก็ เรามีทานอีกแล้ว สมัยก่อนก็ คุณยายของ ของลุงจงเลี้ยงนะครับ ก่อนสมัยก่อนนี่ก่อนก่อนนานมากนะครับ ตั้งแต่ ลุงจงตัวเล็กๆครับ ยังไม่ได้เข้าโรงเรียน ก็ประมาณสักห้าขวบหกขวบครับ พอจำความได้ คุณยายเลี้ยง คุณยายเลี้ยงหม่อนไหม สมัยก่อนจะจะจะเลี้ยงนะครับ พอโตขึ้นมาหน่อยก็ คุณแม่คุณแม่เลี้ยงแม่ของลุงจงเลี้ยง แถวบ้านนอกแถว ภาคอีสานส่วนมากจะ ถ้าคนสมัยก่อนเลี้ยงกันครับ เลี้ยงแทบทุกบ้าน เพราะว่าเขาจะเลี้ยงหม่อนไหมแล้วก็จะทำ จะทำผ้า ผ้าไหมกันนะครับ <coughs> ผ้าไหมทอมือ นึกถึง บรรยากาศ สมัยนู้นก็คนละเรื่องครับสมัยนี้ครับ คนละอย่างกัน อุปกรณ์ในการ ผลิตหม่อนไหมนี่ สมัยก่อนก็ ทำมือนะครับ น่าจะเป็น คุณตาทำหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่แน่ใจแต่ แต่ช่วงแม่ของลุงจงเลี้ยงเนี่ยคุณพ่อเป็นคนทำ คุณพ่อเป็นคนทำพวกอุปกรณ์ โอ้มีหลายอย่าง งานฝีมือทั้งนั้นถ้าเก็บอุปกรณ์เก่าๆไว้ มาถึงสมัยนี้ได้นี่ จะเป็น เป็นของมีค่าเลยนะครับ ก็กินไป คุยไปครับ ง่ายๆ ลุงจงกินคนเดียวครับป้าเสริมไม่กิน อย่างที่เราไปเห็นตามพวกสวนอาหารเนาะ เขาจะเก็บพวก อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือของคนสมัยเก่าๆ ไปทำเป็น ประดับร้าน นั่นนะครับถ้าลุงจงเก็บไว้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์อย่างนั้น เพราะช่วง คุณแม่เลิกเลี้ยงก็ไม่รู้ว่าของอุปกรณ์มันหายไปไหนหมด มันก็คงจะ ไปแปลงเป็นอย่างอื่นนะครับ แปลงสภาพ เป็นอย่างอื่น โอ้พริกเผ็ดมาก ผักก็ <coughs> สวนลุงจงเองนะครับสวนลุงจงป้าเสริม ตัวจิ้งหรีดดักแด้เนี่ย หนอนดักแด้เนี่ย มันไม่ได้แปลก แต่มันแปลกคือแปลก ลุงจงเอามากินกับข้าว มันก็เลยแปลก แต่สมัยก่อนก็กินนะครับกินกับข้าว สมัยก่อนเลิกโรงเรียนต้องมานั่งเฝ้านะครับนั่งเฝ้าแม่ นั่งเฝ้าแม่ทำ สาวไหม เขาก็จะสาว สาวสาวไหมตอน ก็คงจะเตรียมตัวตั้งแต่เช้าอะครับพอได้ทำ ก็สาวไหมทำไปเรื่อยก็เลิก ลุงจงเลิกโรงเรียนมาก็ พอดีก็เสร็จเลยครับ ต้องมานั่งแกะ มานั่งแกะถุงถุงดักแด้ กว่าจะได้เป็นถ้วยเป็นจานอย่างนี้นะครับโอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ง่ายๆ แต่ทุกวันนี้ เขาทำไว้ให้เสร็จเลยครับ ทอดไว้ให้เสร็จเลย น้ำพริก ก็จะอิ่มแล้วนะครับ <coughs> กินได้ไม่เยอะ กินพอประมาณ กินแล้วนอนนะ เดี๋ยวร่างกายไม่เผาผลาญ กินน้อยๆ เออก็ สำหรับใครที่ชมคลิปลุงจงป้าเสริมแล้วก็ อย่าลืมกดติดตาม ให้ช่องลุงจงป้าเสริมด้วยนะครับ กดคำว่าติดตามตัวหนังสือสีแดงๆนะครับ พอเรากดปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสีดำนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งหลัง คำว่าติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของลุงจงป้าเสริม พอลุงจงป้าเสริมลงคลิปไปปุ๊บ ท่านกดติดตามไว้มันก็จะเด้งไปบอกปุ๊บเลย จะได้ดูก่อนเพื่อนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อน เอาไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมี อาหาร แปลกๆแปลกแนว ยังไงเดี๋ยวลุงจงมา ลงให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้อง กล่าวคำว่า สวัสดีครับ อิ่มแล้ว
หิว
อืม
เดี๋ยวแซ่บบ่
แซ่บ
กินเผ็ดเผ็ด กินด้านๆเนาะ